รู้จักหุ้นน้องใหม่ ADVICE เทรดวันแรก ราคาพุ่ง 80.56% เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 บริษัท แอดไวซ์ ไอที โซลูชั่น จำกัด มหาชน หรือ ADVICE ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย set ด้วยราคา IPO 3 บาท 24 สตางค์ต่อหุ้น และได้รับการตอบรับจากนักลงทุนเป็นอย่างดี โดยราคาเปิดเทรดวันแรกอยู่ที่ 5 บาท 65 สตางค์ เพิ่มขึ้น 74.38% จากราคา IPO และปิดการซื้อขายวันแรกที่ 5 บาท 25 สตางค์ เพิ่มขึ้น 62.04% จากราคา IPO มูลค่าการซื้อขายกว่า 2,683 ล้านบาท ความเป็นผู้นำด้านธุรกิจค้าปลีกสินค้าไอทีและเทคโนโลยีครบวงจร ADVICE เป็นผู้นำด้านธุรกิจค้าปลีกสินค้าไอทีและเทคโนโลยีครบวงจรในประเทศไทย ดำเนินธุรกิจหลัก 2 ประเภทได้แก่ ธุรกิจค้าปลีกสินค้าไอทีและเทคโนโลยี ภายใต้แบรนด์ ADVICE ADvice IT และ ADvice Online โดยเน้นจำหน่ายสินค้าไอทีและเทคโนโลยีครบวงจร ทั้งคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟน แท็บเล็ตโน้ตบุ๊ก อุปกรณ์เสริม และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ธุรกิจให้บริการด้านไอทีและเทคโนโลยี ภายใต้แบรนด์ ADvice IT Service โดยให้บริการด้านไอทีและเทคโนโลยีครบวงจร ทั้งบริการติดตั้งซ่อมแซมบำรุงรักษา และให้คำปรึกษาด้านไอทีและเทคโนโลยี ADvice มีจุดแข็งในการดำเนินธุรกิจดังนี้ ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในธุรกิจค้าปลีกสินค้าไอทีและเทคโนโลยีมายาวนานกว่า 20 ปี ADVICE ก่อตั้งขึ้นในปี 2545 โดยเริ่มจากการจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอที ก่อนที่จะขยายธุรกิจไปสู่การให้บริการด้านไอทีและเทคโนโลยีอีกด้วย เครือข่ายสาขาที่ครอบคลุมทั่วประเทศกว่า 100 สาขา ADVICE มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศกว่า 100 สาขา ซึ่งช่วยให้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างทั่วถึง ฐานลูกค้าขนาดใหญ่และหลากหลาย ADVICE มีฐานลูกค้าขนาดใหญ่และหลากหลาย ทั้งลูกค้ารายย่อยลูกค้าองค์กรและลูกค้าภาครัฐ มีสินค้าและบริการที่หลากหลาย และครอบคลุมความต้องการของลูกค้า ADVICE จำหน่ายสินค้าและบริการที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในทุกกลุ่มเป้าหมาย ปัจจัยสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจ ปัจจัยที่สนับสนุนการเติบโตของธุรกิจ ADVICE ได้แก่ แนวโน้มการเติบโตของธุรกิจไอทีและเทคโนโลยีในประเทศไทย ธุรกิจไอทีและเทคโนโลยีในประเทศไทย มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากความต้องการใช้งานสินค้าและบริการด้านไอทีและเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้น ทั้งจากภาคธุรกิจและภาคครัวเรือน การขยายตัวของตลาดอีคอมเมิร์ซ ADVICE มีช่องทางจำหน่ายสินค้าและบริการผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งช่วยให้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างทั่วถึง การเข้าสู่ยุคดิจิทัล ยุคดิจิทัลทำให้ผู้คนต้องพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อธุรกิจ ADVICE ในฐานะผู้นำด้านธุรกิจค้าปลีกสินค้าไอทีและเทคโนโลยี แผนขยายธุรกิจในอนาคต การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครั้งนี้ จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการขยายธุรกิจ และสร้างความเติบโตอย่างยั่งยืนให้กับ ADVICE ในอนาคต โดย ADVICE มีแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มขึ้นเป็น 200 สาขาภายในปี 2568 รวมถึงจะขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศด้วย บทสรุป ADVICE เป็นหุ้นน้องใหม่ที่ได้รับความนิยมจากนักลงทุน เนื่องจากเป็นผู้นำด้านธุรกิจค้าปลีก สินค้าไอที และเทคโนโลยีครบวงจรในประเทศไทย และมีปัจจัยสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจที่แข็งแกร่ง